4 ประโยคปลุกเร้าอารมณ์แฟนทำให้เขาอยากจะกินเราครูแจ๋มค่ะจากเพจครูแจ๋มสอนความรักค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มี4ประโยคเด็ดๆเอาไว้อ้อยแฟนเอาไว้อ่อยแฟนทำให้เขาเนี่ยอยากจะกินเราซึ่งก่อนอื่นครูต้องเล่าเท้าความก่อนนะคะลูกว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยชอบผู้หญิงทะลึ่งนะคะแล้วยิ่งผู้หญิงคนไหนเนี่ยมีความหื่นกามเล็กๆเนี่ยอันนี้คือเสน่ห์นะคะความหื่นกามคือเสน่ห์ฉะนั้นนะคะลูกถึงหนูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยหนูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยได้ค่ะคุณแม่ก็เป็นผู้หญิงเรียบร้อยแต่เวลาอยู่กับแฟนเนี่ยต้องทะลึ่งเวลาอยู่กับสามีอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับแฟนเนี่ยเราจะต้องอ้อนเป็นอ้อยเป็นเพราะฉะนั้นแม่จะให้บทเรียนร้ายๆนะประโยคร้ายๆที่ให้หนูเนี่ยไปใช้กับคนรัก ประโยคแรกนะคะอันนี้ใช้ในเหตุการณ์ที่เมื่อคืนเนี่ยเพิ่งร่วมรักกันเสร็จเมื่อคืนเพิ่งทำการบ้านเสร็จแล้วคราวนี้นะคะเรากำลังจะส่งไปหาเขาเอาเป็นเวลาสักช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายๆที่ผู้ชายของเราเนี่ยเขาทำงานอยู่ก็ได้ค่ะส่งไปว่าคิดถึงจัง ไม่ได้คิดถึงพี่นะ แต่คิดถึงเรื่องเมื่อคืน ฟังแล้วเขิน ขนาดพูดเองยังเขินเองเลยลูกขนาดพูดเองยังสยิวเองเพราะฉะนั้นเอานะคะประโยคนี้ไปเล่นส่งไปว่าคิดถึงจังคิดถึงเรื่องเมื่อคืนวันนี้อยากได้อีกพอจะเป็นไปได้ไหมคะส่งไปแบบนี้ค่ะประโยคที่2ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคแบบว่าเราอาจจะซื้อชุดชั้นในมาใหม่นะคะหรือว่าเราอาจจะแบบว่าซื้อเสื้อผ้าที่มันเซ็กซี่มาใหม่นะคะให้เราอะถ่ายตัวเองหน้ากระจกโพสท่าเซ็กซี่นิดนึงแล้วถามเขาว่าชุดไหนอะสวยกว่ากันคะพี่อันนี้เป็นการอ่อยเบาๆคือประมาณว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่เราจะแบบ ทำให้เขาตื่นตัวหรือทำให้เขาตื่นเต้นเป็นแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะแต่ความจริงคือกูตั้งใจ <laughs> ตั้งใจค่ะช่วยเลือกหน่อยได้ไหมคะว่าชุดไหนอะเหมาะกับหนูช่วยเลือกได้ไหมคะว่าแบบ จะใส่ชุดไหนดีคืนนี้อันนี้นะคะเอาไปใช้ดูลูกมันก็ปลุกเร้าอารมณ์แฟนได้เช่นเดียวกันเทคนิคที่3ค่ะก็คือให้เราเนี่ย save รูปภาพแบบ erotic นะคะกาดอกจันว่า erotic นะไม่โป๊นะเพราะว่าถ้าโป๊เนี่ยมันไม่ตื่นเต้นแล้วถ้าโป๊เนี่ยออกแนวหนูน่ากลัวออกแนวหนูเป็นผู้หญิงแบบน่ากลัวเกินไปให้เอารูปที่มัน erotic เซ็กซี่หน่อยๆหรือว่าหนูจะเอาฉากหนังก็ได้ลูกหนังแบบ Fifty Shades หรือ365ก็ได้นะคะตัดฉากหนังที่มันแบบสยิวสยิวแล้วส่งไปให้เขาแล้วบอกเขาว่าอุ๊ย อยากลองเหมือนในหนังจังเลยอะอุ๊ย อยากได้แบบในรูปจังเลย อันนี้ก็ได้ลูกแม่การันตีเลยว่า ถ้าห่างกันเนี่ยเขาจะรีบมาหาเลย <laughs> ถ้าห่างกันถ้าอยู่ไกลกันหรือทำงานอยู่เนี่ยจะไม่มีสมาธิเลย จะอยากกลับบ้านเลย จะอยากทำให้เหมือนในละครเหมือนในหนังเลยลูก ต่อมาเทคนิคที่4นะคะ ประโยคที่4ก็คือ ให้หนูเนี่ย save รูปเขาที่เขาเพิ่งโพสต์ในโซเชียลหรือว่าอะ save รูปเขาที่หนูเห็นแล้วมันน่ากินนะคะ แล้วส่งไปใน inbox เขาส่งไปในไลน์เขาว่า พี่แค่เห็นนะ ก็แฉะละพูดแค่นี้ค่ะ <laughs> พิมพ์ไปแค่นี้ว่า โอ๊ยทำไมวันเนี้ยแค่เห็นรูปเนี้ยก็ห้ามใจไม่อยู่แล้วอะคะ เนี่ยแฉะหมดแล้วเนี่ย บอกเขาแบบนี้ค่ะ แล้วคุณแม่การันตีเลยว่า 4 ประโยคที่คุณแม่สอนไป <sighs> ทนไม่ไหวทุกรายค่ะ <laughs> ถ้าใครชอบนะคะเกี่ยวกับพัฒนาในเรื่องของนะคะความรักนะอยากพัฒนาเรื่องเซ็กอยากจะเก่งเซ็กนะอยากจะเก่งในเรื่องของการเข้าใจความรักนะสามารถลงคลาสคุณแม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นคลาสยาเสน่ห์คลาสอ่อย